เตรียมตัวพบกับ แบลงค์กัน เอฟ ดี ยี่สิบ Folding ณ เวลานี้คงไม่มีใครไม่รู้จักกับปืนที่เป็นตำนานอย่าง เอ เค ที่มีลักษณะการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ และปัจจุบันมีรางติดตั้งอุปกรณ์เสริม ที่ได้เพิ่มความสามารถและความพิเศษเข้าไป และความพิเศษที่เราอยากจะนำเสนอจากค่าย DAGLIOGLU พานท้ายสามารถปรับระดับได้ถึงสามระดับ และพับในการยิงระยะประชิด และสามารถถอดชิ้นส่วนได้ตามแบบต้นฉบับ ทั้งหมดนี่คือ เอฟ ดี ยี่สิบ Folding